นี่กล้วยไม้ของน้าเล็กที่ผูกเกาะกับต้น ไอ้ชมพูพันทิพย์นะ แต่ว่า วันนี้จะต้องย้ายนะ เพราะอะไร เนี่ยทั้งที่กำลังออกดอกแต่น้าเล็กต้องย้ายออกนะ เดี๋ยวมาดูว่าทำไมต้องย้าย นี่ฮะ ต้นมันตายฮะเพราะปลวกเล่นงาน
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ กล้วยไม้สตอรี่กับน้าเล็ก ก็พามาดูกล้วยไม้ที่น้าเล็กผูกเกาะไว้กับต้นไม้นะ ก็ออกดอกให้ชมทั้งปีเลย แต่ว่า จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องย้ายออกนะเพราะว่า ปัญหาของเขาก็คือ ปลวกกินลำต้นของต้นนี้ แล้วมันก็จะมากินรากนะกินรากกินอะไรกล้วยไม้ต้นกล้วยไม้นะ เดี๋ยวน้าเล็กต้องย้ายออกแล้วเอาไป อนุบาลใหม่ แล้วค่อยหาที่ผูกเกาะใหม่ เสียดายเนี่ยนี่กำลังออกดอกแล้วเนี่ยนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็ยังออกอยู่ เดี๋ยวจัดการแซะเลย ไม้ที่อยู่ในธรรมชาติบางทีนี่ปลวกเนี่ยโหชอบเหลือเกินเนี่ย มันเจาะกินหมดเลยไม้ตายนะ กล้วยไม้เราก็อยู่ไม่ได้ไม่มีความชื้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นต้นไม้เป็นๆนะเขาอยู่ได้ นี่ เนี่ย อันนี้ยัง เอาไปอนุบาลได้นะ อนุบาลได้ครับพวกนี้นะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็คือตายนั่นเอง นี่ก็เหมือนกันฮะ เนี่ยน้าเล็ก ดึงออก นี่เอาไปอนุบาล เนี่ยเสียดายต้นนี้ ปลวกเล่นงานปลวกเล่นงานโอ้โห แน่นมากตัวนี้ นี่ อย่างนี้นะเล็กก็เอาไปผูกเกาะกับต้นไม้ได้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่า จะเอาไปผูกเกาะหรือว่าจะไปอนุบาลนะตัวนี้ เนี่ยกล้วยไม้ที่ได้มานะเล็กก็จะต้องมาตัดแต่งรากนะ ตัดทิ้งไปเลยฮะไม่ต้องไปเสียดายไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตาย เดี๋ยวเขาก็งอกรากออกมาใหม่ ก็เสียดายที่เขากำลังออกดอกนะเนี่ยกำลังออกดอก ดอกคงไม่สมบูรณ์แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเอาไว้ก็ตาย ลำไหนที่มันเหี่ยวมาแล้วก็ตัดทิ้งไป อย่าไปเสียดายฮะนะ ตัดทิ้งได้เลย อันนี้เป็นกล้วยไม้หวายธรรมดานะแต่ว่าดอกเขาสวยนะเล็กเลย ไม่อยากจะทิ้ง เนี่ย เดี๋ยวต่อไปเขาก็จะแตกหน่อตรงนี้นะแตกหน่อใหม่ตัวนี้คือลำใหม่นะ เดี๋ยวเขาแตกหน่อก็แตกหน่อตรงโคนเนี่ย แตกออกมา เนี่ยแล้วก็แต่งไว้พวกนี้ เนี่ย ตัวนี้ ออกดอกไปแล้ว เราจะเห็นว่าลำเขาเหี่ยวเหมือนจะไม่น่ารอดนะ จะคอยดูฮะคอยดูว่า จะรอดหรือเปล่าเนี่ย แต่น้าเล็กจะเก็บไว้เลย ทุกลำ จะตัดตรงนี้ออก คือเราจะไม่ปล่อยให้เขาโทรมมากไปกว่านี้นะเอาแค่นี้นะ เดี๋ยวเราก็ไป ใส่ กาบมะพร้าวสับ แช่แบบรดน้ำทุกวันนะ ส่วนเจ้านี้ นะ เป็นหวายตะมอยหรือว่าเอื้องมะลินะ จากนั้นเราก็จะเอาไปผูกเกาะกับต้นไม้ไว้ น่าสงสารฮะดูสภาพ แย่มากๆเลย มันแรงนะ เดี๋ยวเอาไปผูกเกาะได้เลยแล้วก็รดน้ำทุกวันเดี๋ยวเขาก็ฟื้น เดี๋ยวก็แตกหน่อใหม่เพิ่ม โอเคเนี่ยแค่นี้แหละ เนี่ยตัวนี้ดูเนี่ยตายเพียบนะ เหลือไม่กี่ เนี่ยไม่กี่หน่อนะแต่ว่าไม่ต้องกลัวฮะนี่หน่อเขาเริ่มเกิดแล้ว เนี่ย เล็กๆเนี่ย นั่นฮะ ตัดแต่งลำที่ตายออก นี่แหละนั่นเลยก็จัดการ ใส่ พวกกาบมะพร้าวสับกลบตรงโคนรากนิดนึงนะ ไม่จำเป็นต้องมิดก็ได้นะคือให้เขา ชุ่มชื้นเดี๋ยวเขาจะออกรากเดี๋ยวเราก็รดน้ำกันนะ งามงามงามนะจ๊ะเป็นไม้ประดับเป็นกล้วยไม้สวยๆของน้าเล็กนะ ต่อไปนะ นี่ ชุ่มให้ชื้นเนี่ย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามา จัดการกับ ไม้ของน้าเล็กหรือว่ากล้วยไม้ที่มัน เจอสภาพที่แบบว่า ต้นไม้ที่เราไปเกาะแล้วมันตายนะถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ก็ตายแน่นอนก็เลยต้องเอามาอนุบาลใหม่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ